สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้อยู่กับผม Kaooat IKN นะครับ วันนี้นะครับวันพุธที่ 22 เมษายนนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่า application ฟินโก้ นะครับมีรายได้นะครับให้กับผมเนี่ยเท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นมาพูดกันก่อนเลยนะครับ รู้จักกับ application ฟินโก้ นิดหนึ่งนะฮะ application ฟินโก้ เป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์บนมือถือนะครับน้องใหม่นะครับเพิ่งเปิดตัวเมื่อมกราที่ผ่านมานี้เองนะครับ ตอนนี้เดือนเมษาแล้วนะครับ เข้าเดือนที่ 4 ของ application กันแล้วนะครับ ตัวผมเองเนี่ยนะครับก็ทำ application ตัวนี้มานะครับก็มาเดือนกว่าๆแล้วนะครับ โดย application ตัวนี้นะครับเขาจะให้ค่าโฆษณาให้กับเรานะครับ ถ้าเราช่วยแชร์บอกเพื่อนประชาสัมพันธ์ให้คนหันมาใช้ application ตัวนี้กันนะครับ ถ้าหากว่าผมนะครับเป็น VIP นะครับเป็นแพ็กเกจ VIP เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับให้หันมาใช้ application ตัวนี้นะครับช้อปปิ้งออนไลน์กันทุกคนที่เข้ามาช้อปปิ้งเนี่ยนะครับ ฟินโก้ก็จะจ่ายเป็นค่าโฆษณาให้ผมครับ 10% เลยนะครับ แต่ถ้าหากว่าผมนะครับทำการสอนนะครับให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับสามารถ เข้ามาซื้อชุดแพ็กเกจนะครับลงทะเบียนเป็น VIP แล้วก็สร้างรายได้เหมือนที่ผมทำได้แล้วก็นะครับฟินโก้จะจ่ายเป็นค่าสอนงานให้กับผมด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าค่าสอนงานนะครับที่ฟินโก้เขาจ่ายนะครับให้กับผมนั้นนะครับเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวเข้าไปที่บัญชีของฉันตรงนี้นะครับ ตรงนี้ฮะเรามาดูนะครับตั้งแต่นะครับเริ่มทำมานะครับเดือนกว่าๆตอนนี้นะครับของผมเนี่ยนะฮะเรานะครับดูนะฮะตอนนี้ผมรับรายได้ไปกว่า 12,000 กว่าบาทแล้วนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเรานะครับมีรายได้ณตอนนี้เท่าไหร่บ้างนะครับณตอนนี้รายได้นะครับที่รอผมอยู่เนี่ยนะครับ ปัจจุบันนะครับก็สัปดาห์นี้นะฮะอยู่นี่นะฮะ 6,000 นะครับ613 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับในสัปดาห์นี้นะฮะนี่นะครับกดเข้าไปดูได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีรายละเอียดบอกอย่างชัดเจนนะครับนี่นะฮะ 6,000 กว่านะครับผมซึ่งสังเกตนะครับวันนี้วันที่ 22 นะครับ 22 เดือน เมษายนนะครับนี่นะฮะก็บอกอยู่นะครับวันที่ 22 นะครับตอนเวลาบ่าย 3 โมงนะครับผมได้ค่าฝึกอบรมเนี่ยนะครับ60 บาทเห็นไหมฮะนี่นะฮะตอนวันที่ 22 นะครับบ่าย 3 โมงอีก 5 นาทีนะครับผมได้อีก 60 บาทตรงนี้นะครับได้ค่าฝึกอบรมนะครับวันที่ 22 นะครับเวลาบ่าย2โมง55ผมได้อีกแล้วครับ60 บาทแบบนี้นะครับผมได้แบบนี้ตลอดเลยนะครับเกิดจากการที่ผมสอนนะครับให้แต่ละคนเนี่ยนะครับได้เข้ามานะครับรู้จัก application ฟินโก้แล้วลองเข้าไปดูเลยครับอย่างอันแรกนะครับ60 บาทนะครับผมสอนให้เขานะครับฝึกอบรมนะครับให้เขา สามารถซื้อชุดแพ็กเกจได้นะครับ ซึ่งเนี่ยนะฮะก็มีคนสั่งซื้อหม้อชาบูไปเนี่ยนะครับเขาสามารถทำสำเร็จได้ด้วยนะฮะผมสอนเขาเขาทำสำเร็จได้ฟินโก้ก็จ่ายเป็นค่าสอนงานให้ผมตรงนี้นะครับนี่นะฮะ60 บาทนี่เองนั่นเองนะครับก็จะมีรายละเอียดแบบนี้บอกได้อย่างชัดเจนเลยนะครับทำมาประมาณเดือนกว่านะครับหนูเนี่ยลองดูนะฮะเนี่ย60 บาท 30 บาท 70 บาทนะครับค่าฝึกอบรมแบบนี้นะครับผมได้มาตลอดเลยนะครับตั้งแต่เริ่มทำมาเรื่อยๆนะครับสะสมไปเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับเริ่มตั้งแต่วันจันทร์นี้นะครับซึ่งตอนนี้นะฮะก็เป็นวันพุธแล้วนะครับผ่านมา 3 วันผมรับไปแล้วนะครับ 6,207 บาทนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ผมสามารถทำอยู่กับบ้านได้นะครับโดยที่ไม่ต้องออกไปทำงานข้างนอกนะครับก็ปลอดภัยจากภาวะโควิดระบาดด้วยนั่นเองนะครับใครที่สนใจนะครับอยากจะทำ application ฟินโก้และสร้างรายได้แบบนี้นะครับก็ติดต่อนะครับมากับคนที่ส่งลิงก์นี้นะครับส่งคลิปนี้คุณดูได้เลยนั่นเองนะครับสามารถทำได้ง่ายๆเรียนรู้ได้สอนฟรีด้วยนะครับสำหรับวันนี้โค้ชก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เจอกันนะครับใหม่กับคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ